สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวครับ ตัวบัตรจีครับ บัตรกรี ซื้อมาใน แอป ต๊อกต๊อกนะครับ นี่ ดูครับว่าจะใช้งานได้ดีแค่ไหนครับ ผมก็ลองใช้มาแล้วครับ ทีหนึ่งครับ โอ้ก็ รู้สึก โอเคมากนะครับ นี่ นึกว่าของจะไม่ตรงปกนะครับ แต่ใช้ดีมากครับ เดี๋ยวผมจะลองดูครับ เสียบปลั๊กเลยนะ ครับ เสียบปลั๊กเข้าไปครับ จะเป็นออฟนะครับ จะเป็นออฟ นี่ แล้วกดตัวกลางนี่นะ กดตัวกลางครับ นี่ เลขอุณหภูมิจะวิ่งนะครับ อย่างเร็วนะครับ อุณหภูมิขึ้นอย่างเร็ว ครับ นี่ ร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าอยากได้เหมือนผมก็ สั่งในตะกร้าได้เลยนะครับ ได้ตัวเดียวกับผมแน่นอนครับ นะครับ นี่ ขึ้นมาอย่างไวครับ สี่ร้อย องศานะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดู นะครับ ว่าร้อนไวเหมือนกันนะครับ ครับ เนี่ยซูมอีก นะครับ จิ้มแล้วตะกั่วละลายเลยนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเอาสายไฟออกนะครับ ตะกั่วอย่างหนานะครับ ตัวที่ผมจับนี้ นะครับ แค่แป๊บเดียวนะครับ หลุดออกเลยครับ ครับ แนะนำได้ให้ใช้รุ่นนี้นะครับ ถ้าอยากได้เหมือนผมก็สั่ง ในตะกร้าของผมได้เลยนะครับ แบบ ร้อนแรงมากครับ แต่ตะกั่วหนาๆก็จะร้อนนิดนึงนะครับตัวนี้หนามาก เพราะสายไฟมันใหญ่ ถ้าสายไฟใหญ่ๆก็สามารถปรับขึ้นได้อีกนะครับ นับออกแล้ว นี่ ตัว ที่ซื้อใน ตามตลาดนะครับ ไม่ดีเท่านี้นะครับ ครับนี่ ไม่ดีเท่านี้นะครับ ตัวซื้อตามตลาดนะครับ ใช้ครั้งสองครั้งก็ ไม่ร้อนนะครับตามตลาดนะครับแต่ตัวนี้นี้ ผมว่าคงจะ ดีมากครับเพราะว่ามัน มีตัวปรับอุณหภูมิในตัวเรานะครับในตัวเครื่องนะครับ โอเคมากครับรุ่นนี้ครับ ถ้าอยากได้ก็สั่งซื้อกันได้นะครับขอบคุณครับ